มันอายุ 1 เดือน ใส่ปุ๋ยสูตรใดนะครับ เหมาะสม และก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ มื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็สิพาพี่น้องมาชมเบิ่งสูตรปุ๋ยของการใส่ปุ๋ยมันอายุ 1 เดือน ครับ สวัสดีครับ พบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับ มื้อนี้ครับสิพาพี่น้องมาชมเบิ่งมันสำปะหลังอายุ 1 เดือนกว่าแล้วนะครับ ขั้นตอนการดูแลมันสำปะหลังนะครับ อายุ 1 เดือน เป็นแบบไหนนะครับพี่น้อง หลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าหญ้าจะบ่ค่อยมีนะครับ หรือว่าบ่มีเลยนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือดินยังแปนนะครับ สะอาดสวยงาม บ่มีหญ้าพอต้นเลยนะครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะมาทำการใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับ มันอายุ 1 เดือน ใส่ปุ๋ยสูตรใดนะครับ เหมาะสม และก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ มื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็สิพาพี่น้องมาชมเบิ่งสูตรปุ๋ยของการใส่ปุ๋ยมันอายุ 1 เดือนนะครับ เป็นสูตรใดนะครับ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ ผมจะใส่เป็นปุ๋ยยูเรียนั่นเองนะครับ หรือว่าปุ๋ยสูตร 4-16-0-0 นะครับ เม็ดขาว บ่ว่าจะเป็นสูตรใดก็ตามนะครับ ว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรนี้นะครับ เป็นยี่ห้อใดก็ตามนะครับพี่น้อง แล้วแต่จะใส่นะครับ เป็นกระต่าย เป็นหัวงัว นกปากห่าง ท็อปวัน หรือว่าปุ๋ยอื่นๆนะครับ เพราะว่ามีหลายตรา แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็ขายแต่ละยี่ห้อบ่คือกันนะครับ แต่ว่าเป็นสูตรเดียวกันก็ได้นะครับพี่น้อง ครับผม มัน 1 เดือนนะครับ ผมจะใส่อยู่อัตราก็คือ 1 กรัมนะครับ จะได้อยู่ประมาณ 3 ต้นนะครับ ผมก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับเด้อ นี่ครับ 1 กรัมนะครับ 1 กรัมก็จะโรยประมาณนี่ครับ ประมาณใส่เหง้านะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากใส่แล้วนะครับ จะออกมาประมาณ 1 กรัมต่อ 3 ต้นนั่นเองนะครับ ก็จะกระจายนะครับ เม็ดปุ๋ยจะกระจายไปตามโคนประมาณนี้นะครับ การใส่ปุ๋ยหลายกะสู้ใส่ปุ๋ยบ่อยบ่ได้นะครับพี่น้อง บางเทื่อเฮาใส่หลายนะครับ บางเทื่อมันก็กินบ่ได้ ก็คือถืกฝนก็จะละลายหนีนำ แล้วก็ระเหยออกไปนำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การใส่ปุ๋ยหลายกะบ่สู้ใส่ปุ๋ยบ่อยบ่ได้นะครับพี่น้อง เปรียบเสมือนกับคนเฮานะครับ ถ้าเฮากินข้าวกล่องหนึ่งมื้อเดียวบ่เบิดนะครับ ก็คือเฮาจะกินไปเรื่อยๆ อย่างเช่นปุ๋ยนะครับ เฮาก็จะใส่บ่อยๆ คือเขาได้กินไปเรื่อยๆ จะดีกว่าเฮาใส่ทีเดียวหลายๆนะครับ ใส่ทีเดียวหลายๆ มันก็จะสู้ใส่ดูๆบ่ได้นะครับพี่น้อง นี่คือการเป็นเคล็ดลับของการใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนั่นเองนะครับเด้อ ก็คือการดูแลมันสำปะหลังอายุ 1 เดือนนั่นเองนะครับ โอเคครับ มื้อนี้มีแม่บ้านมาเยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชมการเฮ็ดมันสำปะหลัง หรือว่ามาใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังสวยงามนะครับ ใบใหญ่เขียวเลยนะครับเด้อ อันนี้คือเขากำลังกินปุ๋ยฮองพื้นไปอยู่นะครับ ปุ๋ยฮองพื้นที่ผมใส่นะครับ มันจะใส่เป็นยูเรียสูตรเดียวกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้องการเจริญเติบโตเร่งให้ใหญ่ เพื่อที่จะคลุมพื้นดินนะครับ เพื่อที่จะคลุมวัชพืชได้นั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยสูตรอื่นนะครับ มันจะใหญ่ช้า แล้วก็จะคลุมวัชพืชได้ช้านะครับ ถ้าเราดูแลมันคลุมวัชพืชได้เร็วนะครับ หญ้ามันก็จะบ่ค่อยเกิดจากมันสวนของเรานะครับ ก็คือเคล็ดลับของการดูแลมันสำปะหลังให้ห่างไกลจากวัชพืชก็คือเราต้องฟ้าวเร่งต้นให้ใหญ่ให้เร็วที่สุดนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งเคล็ดลับการดูแลมันสำปะหลัง แล้วก็สูตรปุ๋ยที่ใส่นะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็พาพี่น้องมาชมเบิ่งกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมเบิ่งคลิปต่อไปนะครับเด้อ แล้ว Maxคนรักเกษตรก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยนะครับ กับการทำเกษตรต่างๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นการปลูกกล้วย ดูแลมันสำปะหลังนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Maxคนรักเกษตรนำนี่นะครับเด้อ ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ